สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ป้าแมวหายไปเที่ยวซะนานนะคะ ก็เลยไม่ได้นำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมาเล่ากันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่100นะคะ ก็เลยนำเรื่อง ที่เคยพูดไปแล้วนะคะ เป็นตอนต่อไปนะคะ จากตอนที่ 91 กับ 93 นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการแยกอยู่แล้วก็หย่าร้างนะคะ ก็หย่านี่ก็เป็นหย่าได้แบบทั้งสองคน เห็นพ้องต้องกันนะคะป้าแมวก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ในคลิปที่ 93 ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การหย่านะคะ โดยที่ สองฝ่าย ไม่เห็นพ้องต้องกันนะคะ ก็คือมีการฟ้องหย่าขึ้นนั่นเองนะคะ หรือว่าคนที่หย่าด้วยเห็นพ้องต้องกันก็เถอะนะ มันก็จะมีผลที่ตามมา ในลักษณะนี้นะคะ คล้ายๆกันนะคะ ก็คือในเรื่องของค่าเลี้ยงดู การแบ่งทรัพย์สิน หรือว่าหนี้สินนะคะ จะต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีบุตรร่วมกันเนี่ย ใครจะได้อำนาจปกครองบุตร ใครจะได้ดูแลบุตร คนที่ไม่ได้ดูแลบุตรก็จะ ได้สิทธิ์ในเรื่องของการมาเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็เรื่องสิทธิพำนักนะคะ ซึ่งป้าแมวจะพูดใน คลิปนี้นะคะ ไปติดตามกันค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าการสิ้นสุดการสมรสตามกฎหมายเนี่ย มันก็จะมีอยู่ในลักษณะดังนี้นะคะ ก็คือ 1 ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตายนะคะ อันที่2ก็คือศาลพิพากษาให้หย่า ซึ่งเราจะพูดกันในวันนี้นะคะ อีกอันที่3ก็คือศาลพิพากษาให้เพิกถอนการสมรสนั้นนะคะ ก็คือการสมรสเป็นโมฆะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการสมรสซ้อนนะคะ หรือว่าการจ้างสมรสนะคะ สำหรับการหย่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการทางศาลเท่านั้นนะคะ ซึ่งคู่สมรสเนี่ยก็จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ ในเขตที่ตัวเองพักอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ศาลเขาก็จะรับคำร้องพร้อมกับ เราต้องยื่นเอกสารนะคะ ป้าแมวเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะเมื่อคลิปก่อนๆนู้นเนาะ เพื่อศาลเนี่ยจะได้มาดูมาพิจารณานะคะ ให้เกิดความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ อันนี้เรามาดูกันว่าการหย่าที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยินยอมเนี่ย ก็จะได้แยกกันอยู่ก่อน2ปีใช่ไหมคะ เมื่อครบ2ปีแล้วเนี่ยก็จะหย่านะคะ ซึ่งคู่กรณีเนี่ยไม่มีสิทธิ์โต้แย้งนะคะ ว่าจะไม่หย่านะคะ ยกเว้นว่ามีในเรื่องของกรณีที่ยังตกลงกันไม่ได้ในเรื่อง สินทรัพย์ทั้งหลายนะคะ ก็อาจจะยืดเวลาออกไปหน่อยแต่ก็คือเป็นช่วงที่แบบต้องดำเนินการว่าจะเป็นการให้หย่าจากกันนั่นเองนะคะ แต่ก็คือมีข้อยกเว้นนะคะถ้าเกิดว่าการฟ้องหย่าก่อนครบกำหนดการแยกอยู่2ปีเนี่ยก็ทำได้นะคะอันนี้ก็คือว่ากรณีที่มีเหตุที่ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะคะ ก็อย่างเช่นเสี่ยงต่อความปลอดภัยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในเรื่องของความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ถึงเสียชีวิตหรือประมาณนี้นะคะก็ศาลเขาก็จะ ไม่ต้องรอจนถึง2ปีก็ได้นะคะก็จะให้หย่าเลย นะคะ คราวนี้มาดูกันว่าผลที่ตามมาหลังจากหย่าเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการจ่ายค่าเลี้ยงดูนะคะ พอหย่าแล้วเนี่ยนะคะก็ถือว่าเราก็ไม่ได้มีพันธะผูกพันต่อกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แต่ละคนก็จะต้องหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองนะคะ แต่สำหรับฝ่ายที่มีรายได้น้อยกว่าซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดยิ่งมีลูกนะตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ออกไปทำงานหรอกเราก็จะไม่มีรายได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของค่าเลี้ยงดูนะคะจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะตามฐานะแล้วก็ความเหมาะสมนะคะ ซึ่ง ศาลเขาก็จะคำนวณนะคะว่าจะจ่ายให้เท่าไหร่นะคะนานแค่ไหนนะคะ ซึ่งก็จะดูจากสิ่งเหล่านี้นะคะนั่นก็คือว่าระยะเวลาของการสมรสนะคะ แต่งงานกันอยู่ด้วยกันมานานขนาดไหนนะคะยิ่งนานเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะ ได้รับค่าเลี้ยงดู มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการแบ่งหน้าที่ภายในครอบครัวระหว่างสมรสนะคะเช่นเรื่องงานบ้านการดูแลบุตรอย่างเงี้ยถ้าเรา หลังแต่งงานมามีลูกเราเลี้ยงดูแต่ลูกอยู่บ้านเงี้ยแฟนหาเงิน เรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็อายุเรานะคะถ้าอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสในการที่จะหางานอะไรมันก็จะยากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะมี เรื่องพวกนี้นะคะเข้ามาพิจารณาดูแล้วก็สุขภาพเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็อาชีพที่เราทำ เป็นแม่บ้านหรือว่าเราทำงานอะไรอยู่นะคะ มีโอกาสในเรื่องของการศึกษาไหมพอเลิกกันแล้วเนี่ยมีน้องนะคะ ที่ป้าแมวรู้จักนะตอนที่ ยังแต่งงานเป็นคู่ชีวิตอยู่กับอดีตสามีเนี่ยน้องเขาก็ทำงานเป็นงานชั่วคราวอะค่ะ แต่พอ เลิกกันเนี่ยน้องเขาก็ขอโอกาสนะคะในการที่จะ เรียนประกอบอาชีพนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไปได้นะคะว่าเอ้ยเราก็คุยว่าเราอยากจะทำอันนี้ขอไปเรียน ก็ศาลเขาก็จะช่วยดูให้นะคะแล้วพอดีว่าก็คือมีในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าทำงานชั่วคราวเนี่ย ก็มีการส่งเงินเข้ากับหน่วยงานการว่างงานนะคะก็หน่วยงานนั้นก็จะเข้ามาช่วยด้วย ตรงนี้นะคะก็แต่ละรายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็คือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ศาลเขาก็จะพิจารณานะคะเพื่อที่จะให้ เราอยู่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะดูในเรื่องของ เศรษฐกิจนะคะรายได้รายจ่ายนะคะ ใครจะเรื่องค่าที่พักค่าประกันสุขภาพภาษีอะไรต่างๆพวกนี้นะคะซึ่ง ก็ต้องเอามาคำนวณดูนะคะ แต่ว่าศาลเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ว่าเอ้ย ฝ่ายที่ต้องจ่ายเนี่ยต้องจ่ายเท่านี้เท่านั้นนะคะก็คือเขาก็ต้องดูเศรษฐกิจของอีกฝ่ายที่จะต้องจ่ายด้วยนะคะ ว่าเขาก็ ต้องมีความเป็นอยู่ ที่ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานความเป็นอยู่ขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดช่วยด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ยมาจ่ายให้เราหมดแล้วเขา อยู่แบบลำบากเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็สิทธิ์ การรับค่าเลี้ยงดูเนี่ยจะหมดไปเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิตนะคะไม่ว่าเราหรือว่าเขานะคะ หรือฝ่ายที่ได้รับค่าเลี้ยงดูเนี่ยจดทะเบียนสมรสใหม่นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีบุตรร่วมกันนะคะก็จะต้องมาดูกันอีกว่า ฝ่ายที่ได้สิทธิบุตรเนี่ยก็จะได้ค่าเลี้ยงดูบุตรด้วยนะคะที่เรียกว่า Kinder Alimente นะคะ ศาลก็จะพิจารณาโดยยึดหลักความเหมาะสมของรายได้พ่อกับแม่นะคะแล้วก็ประโยชน์ของเด็กนะคะ การจ่ายค่าเลี้ยงดูเนี่ยต้องทำต่อเนื่องนะไม่มีการเว้น ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปิดเทอมก็ตามนะคะต้องจ่ายตลอดนะคะจนกว่าบุตรจะบรรลุนิติภาวะนะคะหรือว่า บุตรจบการศึกษาวิชาชีพแรกนะคะคือมีอาชีพหาเลี้ยงตัวเองได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เงินสวัสดิการช่วยเหลือบุตรเนี่ย อันนี้ป้าแมวเคยพูดไว้แล้วนะคะ กลับไปดูได้นะคะว่าเด็กทุกคนในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะได้รับ เงินเดือนนะคะ เป็นเดือนแล้วแต่รัฐว่าจะได้เท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย พ่อหรือแม่ที่ยื่นเรื่องเนี่ยก็จะได้รับจากนายจ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ต้องนำมาจ่ายให้กับคนที่ได้สิทธิ์ดูแลบุตรนะคะ ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยก็จะไม่รวมนับกับเงินเลี้ยงดูบุตรนะมันจะเป็นคนละส่วนกันนะอันนี้เป็นเงินจากรัฐที่เคยได้แล้วก็ ต้องโอนถ่ายมาให้กับคนที่ได้สิทธิ์ดูแลบุตรนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูหรือว่าจ่ายไม่ครบจ่ายล่าช้า คนที่ได้บุตรมาดูแลนะคะซึ่งส่วนมากก็เป็นแม่นะก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่นะคะหน่วยพิทักษ์ ปกป้องสิทธิเด็กและเยาวชนนะคะ แล้วศาลเขาก็จะมีสิทธิ์นะคะขอให้นายจ้างเนี่ยหักเงินเดือนจ่ายให้กับผู้รับโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีที่ไม่ได้รับเงินค่าเลี้ยงดูตามที่ตกลงกันไว้นะคะหรือว่ามีปัญหาในด้านการเงินเนี่ย เราก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ในเขตที่อาศัยอยู่นะคะให้จ่ายเงินสำรองมาก่อนได้นะคะ มาดูในเรื่องของอำนาจปกครองบุตรผู้ดูแลบุตรแล้วก็การเยี่ยมบุตรนะคะ ซึ่งอำนาจการปกครองบุตรเนี่ยสิทธิการปกครองบุตรเนี่ยจะมีร่วมกันนะคะทั้งพ่อและแม่นะคะ ไม่ในเรื่องจำเป็นทั้งหลายนะคะ แล้วก็ผู้ดูแลบุตรนั้นก็คือ คนที่ได้ลูกมาอยู่ด้วยนะคะก็คือดูแลความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกจะอยู่ที่บ้านใครเนี่ยศาลเขาก็จะพิจารณานะคะโดยคิดถึงความสุขแล้วก็ประโยชน์ของเด็กเป็นหลักนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยศาลเขาก็จะเรียกเด็กมาสอบถามด้วยนะคะ ถ้าเด็กมีอายุที่สามารถตัดสินใจได้นะคะหรือว่าก็จะประมาณอายุ14ปีขึ้นไปก็แล้วแต่อีกนะคะว่า เด็กเขาสามารถที่จะบอกความรู้สึกอะไร ของเขาได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ ว่าเขารู้สึกมีความสัมพันธ์หรือว่าความต้องการจะอยู่กับใครนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ศาลเขาก็จะเชิญเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์เด็กนะคะ แล้วก็ปกป้องสิทธิเด็กและเยาวชนมาร่วมรับฟังด้วยนะคะระหว่างการที่สอบถามเพื่อที่จะ ประกอบการพิจารณานะคะว่าจะให้เด็กอยู่กับใครนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้เด็กมาอยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้ลูกมาอยู่ด้วยเนี่ยก็จะได้สิทธิการเยี่ยมบุตรนะคะก็ถ้าเกิดพ่อแม่ตกลงกันเองไม่ได้ว่าจะมาเยี่ยมกันยังไงเนี่ยศาลเขาจะทำ ในเรื่องของเยี่ยมได้ตามตารางเวลานะคะซึ่งจะต้องกำหนดไว้ในสัญญานะคะ ซึ่งก็อันนี้ก็ มันก็ตามสัญญาที่เขียนเอาไว้เนี่ยแต่ว่าก็ ยังสามารถที่จะคุยตกลงกันเองได้นะคะในระหว่างพ่อแม่นะคะในเรื่องของว่าเอ้ยเธอรับลูกไปช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะฉันอาทิตย์ตอนเย็นฉันมาส่งไม่ได้ขอมาส่งเช้าวันจันทร์หรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้นะคะก็ตกลงคุยกันได้นะคะ ส่วนข้อที่3ก็คือหลักการแบ่งทรัพย์สินนะคะซึ่งก็คือมีสินส่วนตัวนะคะก็คือสินเดิมที่เรามีมาก่อนแต่งงานนะคะอันนี้ไม่ต้องแบ่งครึ่งกับอีกฝ่ายนะคะ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งแห่งสมาพันธรัฐสวิสเนี่ยมาตรา198เนี่ยบอกเอาไว้ว่าทรัพย์สินสิ่งของส่วนตัวหรือว่าเครื่องประดับนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนสมรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดบ้าน ที่เป็นของเรานะคะ แล้วก็ ทรัพย์สินที่ได้มาถึงแม้จะได้มาระหว่างสมรสนะคะ แต่เป็นพวกมรดกหรือว่า เป็นของขวัญที่ได้มาด้วยความเสน่หา แบบนี้นะก็ไม่ถือเป็นสินสมรสนะคะ เป็นสินเดิมนะ แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้สำหรับประกอบอาชีพนะคะ ก็อย่างเช่น สมมุติ ง่ายๆเนาะเป็นช่างเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนตัดหญ้า มีรถ ตัดหญ้าประจำกายที่ไปใช้ในการทำอาชีพนี้นะคะ อันนี้เนี่ยรถตัดหญ้าอันนี้เนี่ยก็ถือเป็นสินส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่สินสมรสนะคะ ต่อไปก็คือสินสมรสนะคะ ซึ่งสินสมรสเนี่ยก็คือทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างการสมรสนะคะอันนี้ต้องแบ่งครึ่งนะคะ ซึ่งก็มีรายได้ที่ได้มาจากการประกอบอาชีพหรือการทำงานนะคะ เงินเบี้ยประกันสวัสดิการผู้สูงอายุและเด็กกำพร้านะคะ อาฮาเฝ่าเสาที่1 เงินเบี้ยประกันบำนาญสำหรับผู้ประกอบอาชีพนะคะ Pensionkasse เสาที่2นะคะ เงินช่วยเหลือระหว่างเจ็บป่วยและทุพพลภาพ รวมทั้งมูลค่าเพิ่มจากสินส่วนตัวนะคะ อย่างเช่น ป้าแมวมีบ้านเป็นสินเดิม ของป้าแมวนะ1หลัง ตอนที่ป้าแมวมีเนี่ยก็คือราคามัน1ล้านสวิสฟรัง แล้วป้าแมวให้เขาเช่า เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ที่ได้จากการเช่าบ้านอันนี้เนี่ยก็ถือเป็นสินสมรส หรือว่าบ้านหลังนี้ตอนที่ป้าแมวซื้อมา1ล้านสวิสฟรัง แล้วตอนที่จะหย่าจากกันเนี่ยตีราคาแล้วมันได้1.2 ล้านเนี่ย ไอ้ส่วนต่าง200,000เนี่ย ก็ถือเป็นสินสมรสนะคะ ที่ต้องนำมาแบ่งครึ่งกันตัวอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำสัญญาสมรสไว้นะคะก่อนหย่า แล้วมันมีข้อตกลงในเรื่องของการแยกทรัพย์สินเอาไว้เนี่ย ศาลเขาก็จะนำมาพิจารณาแยกทรัพย์สินตามสัญญานั้นนะคะ แต่ว่าในสัญญานั้นเนี่ยจะต้องไม่ขัดกับกฎหมายสวิสนะคะ ซึ่งเรื่องของสัญญาสมรสตรงนี้ป้าแมวจะยังไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่ามันยาวมันเยอะ ก็ไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังต่อเนาะ อันที่4ก็คือหนี้สินนะคะ หนี้สินเนี่ยก็ถ้าเป็นหนี้สินส่วนตัวนะคะ ก็คือว่าหนี้ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบนะคะนำสินส่วนตัวไปใช้หนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปใช้หนี้ด้วย ยกเว้นในกรณีที่คู่สมรสยินยอม รับผิดชอบหนี้สินในส่วนนี้ด้วยนะคะก็เราก็ต้องรับใช้หนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนี้สินที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันภายในครอบครัวเนี่ย ก็ถือเป็นหนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินสมรสนะคะ ก็อย่างเช่นเป็นหนี้ซื้อรถเนี่ยสมมุตินะซื้อรถมาแล้วก็คือมาใช้ภายในครอบครัวแบบเนี้ย ก็ถือว่า ถ้าเป็นหนี้แบบนี้เนี่ยเราก็จะต้อง ร่วมกันนะคะ แล้วคู่กรณีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะระบุในหนังสือสัญญาหย่านะคะว่า เราสามารถตกลงกันได้นะว่าจะแบ่งสินสมรสกันอย่างไรนะคะศาลเขาก็จะเอาพวกนี้ไปพิจารณาด้วยเช่นกันนะคะซึ่ง ถ้าเราคุยกันได้เนี่ยอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะ ข้อที่5ก็คือหลักการอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการหย่าก็อย่างเช่นชื่อสกุลนะคะ คู่สมรสเนี่ยที่ใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งส่วนใหญ่ก็คือผู้หญิงเนาะจะใช้นามสกุลของสามีพอหลังจากหย่าขาดจากกันแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชื่อนั้นต่อไปได้นะคะ ยกเว้นว่าเราต้องการที่จะกลับมาใช้นามสกุลของเราเนี่ยเราก็ต้องบอกกับศาลเข้าไปนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ดำเนินเรื่องหย่านะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสิทธิพำนักนะคะ สำหรับคู่สมรสนะที่ยังไม่ได้สัญชาติสวิสนะคะแล้วก็ได้ใบอนุญาตพำนักประเภท B ซึ่งเป็นใบอนุญาตพำนักชั่วคราวนะคะซึ่งอันนี้จะต้องต่อปีต่อปีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่สวิสหรือว่าแต่งงานน้อยกว่า3ปีเนี่ยถ้าอยากขาดจากกันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับการต่อใบอนุญาตพำนักนะคะยกเว้นกรณีที่มีบุตรร่วมกันหรือว่ามีงานอาชีพที่มั่นคงเนี่ยนายจ้างสามารถรับรองขอต่อใบอนุญาตพำนักเนี่ยให้เราได้นะคะ แต่ถ้าสิทธิพำนักประเภท C นะคะคือเป็นใบอนุญาตพำนักถาวรแล้วเนี่ยแม้จะหย่าแล้วนะเราก็มีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ได้ต่อไปนะคะ สิ่งสำคัญนะคะที่อยากจะบอกเอาไว้นะคะว่าก่อนที่เราเนี่ยจะลงลายมือชื่อเนี่ยจะเซ็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องมั่นใจนะคะว่าเราเข้าใจในสัญญานั้นทุกข้อนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนะคะต้องบอกกับศาลไปนะคะว่าให้จัดล่ามมาให้ ก่อนที่เราจะลงลายมือชื่อในสัญญาหย่าอันนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถมาอ้างภายหลังนะคะว่าเราไม่รู้หรือว่าไม่เข้าใจในสัญญานั้นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเราต้องลงนามนะต่อหน้าศาล ตอนที่เรามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วก็ไม่ได้ถูกบังคับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เข้าใจไม่เซ็นนะคะฝากเอาไว้นะคะ ค่ะป้าแมวก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะกับผู้ที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านเหล่านั้นนะคะ ให้มีกำลังและเดินหน้าต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ